พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป เป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงนะครับ จะไปหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ ร้านแรกวันนี้ผมแนะนำเลยครับ ร้าน Jirakaan นะครับ สุขุมวิทซอย แปด นะครับผม
ครับ
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์รับส่วนลดทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าอาหารตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม
ร้าน Jirakaan ครับ เสิร์ฟอาหารไทยร่วมสมัยตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์รสชาติความเป็นไทยแบบดั้งเดิม มีทั้งเมนูที่หายไปจากความทรงจำและไม่สามารถหาทานได้อีกแล้วครับ ทางร้านเนี่ยจึงมีคอนเซปต์คือ Jirakaan ที่มีความหมายว่าการละครั้งหนึ่งนั่นเอง และที่สำคัญครับอาหารของทางร้านเนี่ยทุกเมนูเป็นอาหารฮาลาลอีกด้วยนะครับ มาเริ่มต้นความอร่อยกันที่ไข่ชะอมอ่อนนะฮะต้นตำรับอาหารเก่าแก่จาก
หม่อมเจ้าหญิงจันทร์เจริญรัชนี
ด้านในเนี่ยสอดไส้ไปด้วยกุ้งเนื้อแน่นๆ กับเห็ดหูหนูดำกรุบกรอบ ราดด้วยซอสสูตรเด็ด แกงจืดราชทูตครับ กินน้ำซุปหอมๆ กับลูกชิ้นที่ทำมาจากไก่และกุ้ง และกะหล่ำปีที่ผ่านการเคี่ยวมากับน้ำซุป และปลาหมึกเนื้อเด้งหนึบหนับ โดยเมนูนี้ครับมีการบันทึกว่าปรุงขึ้นมาเพื่อใช้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอีกด้วยนะครับยำกุ้งแม่น้ำเผาต้นตำรับเก่าแก่จาก
หม่อมเจ้าหญิงจันทร์เจริญรัชนี
เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดม้าอ้วนต้นตำรับของท่านผู้หญิงเปลี่ยนครับ เป็นเมนูอาหารว่างโบราณที่มีตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ครับ โดยนำตัวกุ้งเนี่ยพร้อมส่วนผสมสูตรลับนำไปนึ่ง เสิร์ฟมาพร้อมซอสสูตรเด็ดทานคู่กันเนี่ยลงตัวสุดๆไปเลยครับ ไก่พะหน่อนะครับตำรับอาหารเก่าแก่จาก
หม่อมเจ้าหญิงจันทร์เจริญรัชนี
แกงละแวงครับ เป็นแกงโบราณรสชาติเผ็ดร้อน มีความเค็มและหวานตาม น้ำขลุกขลิก หอมเครื่องสมุนไพร ต้นตำรับโบราณนะครับ จะใส่เนื้อวัว และใช้พริกแกงเขียวหวานครับ โดยเพิ่มขมิ้นและตะไคร้ลงไปนั่นเองครับ ข้าวผัดเผือกกุ้งกรอบตำรับอาหารเก่าแก่จาก
หม่อมเจ้าหญิงจันทร์เจริญรัชนี
ข้าวที่ผัดมาเนี่ยแบบแห้งเลยนะฮะ ได้รสชาติความหวานมันจากเผือก และกุ้งกรอบๆ
เห็นเมนูอร่อยของร้านเขาแล้วต้องรีบไปอุดหนุนเขาเลยนะครับ โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราก็จัดส่วนลดให้เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฉพาะค่าอาหารนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย